สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Trend แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์ใหม่รีวิวรถเด็ดและเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยจากทั่วโลก วันนี้เราขอพาทุกคนไปชมรถ SUV พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่จากจีนที่กำลังมาแรงในระดับพรีเมียมนั่นคือ Denza N เก้า ปี สองพันยี่สิบหก ผลิตภายใต้ความร่วมมือระหว่าง BYD และ Mercedes-Benz ซึ่งยกระดับแบรนด์ Denza ให้กลายเป็นตัวเลือกระดับ High-End อย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Denza N เก้า มาในรูปแบบ SUV ขนาดใหญ่ที่ดูภูมิฐานล้ำสมัยและหรูหราไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวเชื่อมต่อกับกระจังหน้าทรงปิดแบบรถไฟฟ้า ทำให้หน้าตาดูเรียบหรูแต่ทันสมัย ด้านข้างตัวรถเน้นความเรียบลื่น พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ส่งเสริมความสปอร์ต และท้ายรถใช้ไฟท้ายแบบเลดที่เชื่อมต่อเป็นแนวยาวสร้างความโดดเด่นยามค่ำคืนได้เป็นอย่างดี ภายในห้องโดยสาร Denza N เก้า ออกแบบอย่างหรูหราในสไตล์ยุโรป ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและนวดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต และหน้าจอกลางขนาดใหญ่กว่า สิบเจ็ด นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบผู้ช่วยเสียงอัจฉริยะ ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับได้สูงสุดถึง เจ็ด ที่นั่งทำให้เหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่หรือผู้บริหาร ในด้านพลังงาน Denza N เก้า ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบ Dual Motor ให้กำลังรวมกว่า ห้าร้อยสามสิบ แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่ที่สามารถวิ่งได้ไกลถึงประมาณ หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง อีกทั้งยังรองรับระบบชาร์จเร็วแบบ ดี ซี ซึ่งสามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ นาที ระบบช่วงล่างของ Denza N เก้า ใช้แบบถุงลม Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงได้ทำให้ขับขี่นุ่มนวลแม้ในสภาพถนนที่ขรุขระ หรือหากต้องการโหมดขับขี่แบบสปอร์ต ระบบจะปรับให้รถเตี้ยลงเพื่อเพิ่มความมั่นคงในความเร็วสูง ด้านความปลอดภัยก็ไม่แพ้ใคร